สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแถลงข่าวประจำสัปดาห์นะครับในวันนี้นะครับ ผมขอเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับว่าเมื่อวานนี้เพิ่งกลับจากการเดินทางเยือน ซาอุดิอาระเบียนะครับของท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านดอนปรมัตถ์วินัยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นการท่าน เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐ ที่กรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านดอนปรมัตถ์วินัยเข้าร่วมทั้งสองรายการนะครับทั้งสองการเยือนนั้นมีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ในหลายมิตินะครับซึ่งจะขอนำเสนอในการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าในช่วงครึ่งหลังของปี 2565 นี้ กระทรวงการต่างประเทศกำลัง เตรียมการนะครับต้อนรับการเยือนระดับสูงจากหลายประเทศนะครับ รวมถึงผู้แทน ระดับสูงที่ การเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกซึ่งในเดือนจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนั้น ก็จะเป็นการกระตุ้นพลวัตด้านการต่างประเทศของประเทศไทยนะครับและส่งเสริมบทบาทไทยในเวทีโลกให้เด่นชัดขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่โลกของเราเผชิญกับความท้าทายหลากหลายเรื่องนะครับ ขออนุญาตไปที่ประเด็นแรกนะครับผลการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษ และการเยือนสหรัฐของนายกรัฐมนตรี ระหว่างวันที่ 12-13 พฤษภาคมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษที่กรุงวอชิงตันนะครับในวาระครบรอบ 45 ปีความสัมพันธ์อาเซียนสหรัฐตามคำเชิญของนายโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ ในโอกาสนี้ท่านนายกและผู้นำอาเซียนได้พบหารือกับประธานาธิบดีสหรัฐ นางคามาลาแฮร์ริสนะครับรองประธานาธิบดีสหรัฐนางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ และผู้แทนระดับสูงจากหน่วยงานด้านเศรษฐกิจด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนายจอห์นแครีนะครับตลอดจนผู้นำภาคเอกชนของสหรัฐ อย่างเช่นสภาธุรกิจ สหรัฐอาเซียนนะครับ US ASEAN Business Council นะครับ หอการค้าสหรัฐ US Chamber of Commerce นะครับ และคณะนักธุรกิจ National Center for APEC นะครับ ท่านนายกเน้นย้ำกับฝ่ายสหรัฐนะครับถึงความสำคัญของการพัฒนาภูมิภาคที่มีสันติภาพ มีความเข้มแข็ง พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเพื่อการก้าวต่อไปสู่ยุคความปกติ ถัดไปครับ next normal นะครับ เราจะทำได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับท่านได้ผลักดันความร่วมมือใน3ประเด็นหลักครับ ประเด็นแรกคือการส่งเสริมให้สหรัฐมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในภูมิภาคนะครับการทำงานร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียนและผู้เล่นสำคัญต่างๆเพื่อสร้างบรรยากาศของความร่วมมือและความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน รวมทั้งเสนอให้ทุกฝ่ายหันมาให้ความสนใจ กับข้อพิจารณาด้านมนุษยธรรมเพื่อเยียวยาผู้ที่เดือดร้อนจากสภาวะการความไม่สงบในพื้นที่ต่างๆนะครับ ประเด็นที่2คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจและส่งเสริมความเข้มแข็งของห่วงโซ่อุปทาน เชิญชวนให้ภาคเอกชนภาคธุรกิจของสหรัฐ ร่วมลงทุนและพัฒนาอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในภูมิภาคอย่างเช่นยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ประเด็นที่3คือเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับโดยส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดและสังคมคาร์บอนต่ำ รวมไปถึงการร่วมมือกันผลักดันแนวคิดใหม่ๆเช่นโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะครับในการขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ อย่างสมดุลนะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐรวมทั้งผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆได้เน้นย้ำการสนับสนุนของสหรัฐต่อความเป็นแกนกลาง ของอาเซียนคือบทบาทของอาเซียนนะครับ และการส่งเสริมความร่วมมือภายใต้มุมมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิก กับยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐนะครับ พร้อมสหรัฐก็ได้ประกาศข้อริเริ่มใหม่ นะครับ เป็นมูลค่า150ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในการขยายความร่วมมือกับอาเซียนในด้านการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การศึกษาความร่วมมือทางทะเลและความมั่นคงทางด้านสาธารณสุขนะครับ ทั้งสองฝ่ายได้รับรองแถลงการวิสัยทัศน์ร่วม เป็นเอกสารผลลัพธ์ของการประชุมเพื่อแสดงเจตนารมณ์นะครับเจตนารมณ์ร่วมกัน และในโอกาสนี้ประธานาธิบดีสหรัฐ ได้ประกาศการเสนอชื่อนายโจฮันเนส อาเบเบอับราฮัมนะครับให้เป็น เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำอาเซียนด้วย สำหรับภารกิจของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ได้พบกับนายแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ได้หารือในเรื่องการส่งเสริมความร่วมมือที่มีอยู่ในทุกมิตินะครับอย่างครอบคลุม ทั้งในระดับทวิภาคีและประเด็นระดับภูมิภาคครับ อย่างเช่นความร่วมมือด้านสาธารณสุขและการรับมือกับโควิด -19 การป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และการขับเคลื่อนความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะความร่วมมือเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิด -19 ความมั่นคงของห่วงโซ่อุปทาน และเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งฝ่ายสหรัฐชื่นชมความมุ่งมั่นของไทยในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และพลังงานสะอาด ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหรัฐ โดยทั้งสองฝ่ายจะทำงานร่วมกัน เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านระหว่างวาระการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยกับสหรัฐ ในปี 2566 นะครับเป็นไปอย่างมีความเชื่อมโยงอย่างไร้รอยต่อนะครับคือสหรัฐเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพต่อจากประเทศไทยในปีหน้านะครับ นอกจากนี้นะครับทั้งสองฝ่ายยังย้ำถึงความสำคัญของอาเซียน และการส่งเสริมความร่วมมือในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง สถานการณ์ในเมียนมา โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวเมียนมา ในวันถัดมาครับวันที่ 13 พฤษภาคมท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นะครับได้พบหารือกับนายจอห์นแครีครับผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งได้มาพบที่โรงแรมที่พักนะครับ นายจอห์นแครีตอนนี้เป็นผู้แทนพิเศษนะครับด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อหารือถึงแนวทาง ส่งเสริมความร่วมมือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตามนโยบายเศรษฐกิจ BCG ของไทย และนโยบายด้านสภาพภูมิอากาศของสหรัฐ ซึ่งสอดคล้องครับกับประเด็นสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายจะร่วมกันผลักดัน ในช่วงการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยในปีนี้และสามารถเชื่อมโยงไปยังวาระการเป็นเจ้าภาพของสหรัฐนะครับ จะเห็นนะครับว่าการเยือนสหรัฐ ของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับเป็นการไปเยือน ร่วมกับ ผู้นำประเทศอาเซียนนะครับเกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ที่ติดเรื่องการเลือกตั้งแล้วก็ ผู้นำของเมียนมานะครับที่ฝ่ายสหรัฐเชิญในฐานะระดับที่ไม่ใช่การเมืองนะครับ ไม่ใช่การวิ่งไปหาสหรัฐฝ่ายเดียวนะครับ หลังจากนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เดินทางจากกรุงวอชิงตันนะครับต่อไปที่ ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นการเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งได้นำคณะผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐจำนวน 78 คนจาก 28 หน่วยงาน และภาคธุรกิจจำนวน 57 คนจาก 39 บริษัท เยือนซาอุดิอาระเบียนะครับเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การเยือนครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือทวิภาคีนะครับภายหลังการปรับความสัมพันธ์การทูตอย่างเป็นทางการนะครับระหว่างทั้งสองประเทศนะครับที่สำคัญคือการติดตามประเด็นที่ทั้งสองประเทศแสดงเจตนารมณ์ ผลักดันร่วมกัน ภายหลังการเยือนของนายกรัฐมนตรีนะครับคือเป็นการสานต่อการเยือนของท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้ปรับความสัมพันธ์ไว้แล้วนะครับเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานะครับเมื่อเดินทางถึงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงลงทุนของซาอุดิอาระเบียได้ไปให้การต้อนรับท่านรองนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเองนะครับ ที่สนามบินนะครับถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เดินทางมารับผู้แทนต่างชาติถึงสนามบินนะครับถือเป็นการให้เกียรติท่านรองนายกรัฐมนตรีและคณะฝ่ายไทยเป็นอย่างมากนะครับ ในการเยือนครั้งนี้นะครับ รองนายกรัฐมนตรีดอนประมัติวินัยได้พบหารือ ทวิภาคีกับรัฐมนตรี 3 กระทรวงของซาอุดิอาระเบีย ได้แก่รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงลงทุนนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวครับ ในการพบกับรัฐมนตรี กระทรวงลงทุนนะครับ ได้มีการหารือการจัดทำแผนขับเคลื่อนหรือ Roadmap ในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุน เชิญชวน ซาอุดิอาระเบียไปลงทุนใน EEC นะครับในอุตสาหกรรมสาขาใหม่ ดิจิทัล สุขภาพและสุขภาวะ และ Smart Logistics ครับ สำหรับการพบหารือกับรัฐมนตรีท่องเที่ยวของซาอุดิอาระเบียนะครับ ท่านดอนและก็ฝ่ายซาอุดิอาระเบียได้ยินดีนะครับกับความคืบหน้าความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวนะครับที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ระดับประชาชนนะครับ ภายหลังการปรับความสัมพันธ์ โดยมุ่งแบ่งปันประสบการณ์แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศแก่ฝ่ายซาอุดิอาระเบียนะครับ ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทางด้านการแพทย์และการโรงแรมนะครับ ซึ่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขายอมรับว่าในเรื่องของความเชี่ยวชาญ ความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ ในขณะที่ซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยก็มีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ ในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับ สำหรับการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดิอาระเบีย ทั้งสองฝ่ายท่านดอนและก็รัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบีย ยินดีกับความก้าวหน้าหลังการปรับความสัมพันธ์นะครับ และหารือแผนการขับเคลื่อนและส่งเสริมความร่วมมือหรือ Roadmap นะครับและการจัดตั้งสภาความร่วมมือซาอุดีไทยนะครับเป็นกรอบสภาความร่วมมือที่ในระดับที่สูงกว่านะครับความ กลไกทวิภาคีปกตินะครับ ความร่วมมือต่างๆ นั้นครอบคลุม ทั้งด้านการกงสุลนะครับครอบคลุมทางด้านประเด็นทางด้านพหุภาคีนะครับรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนความเห็นต่อสถานการณ์ ในยูเครนด้วย ประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้กล่าวสุนทรพจน์ในงาน Saudi Thai Investment Forum หรือเวทีการลงทุนซาอุดิไทยนะครับ ซึ่งเป็นการพบปะกันครั้งแรกของภาคเอกชนไทย และซาอุดิอาระเบียจากหลากหลายสาขา เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุน ในสาขาที่ทั้งสองฝ่ายมีศักยภาพนะครับ ซึ่งชี้ว่าวิสัยทัศน์ 2030 ของซาอุดิอาระเบียนั้น ซึ่งเป็นการปฏิรูประบบเศรษฐกิจที่ครอบคลุมที่สุดนะครับ สอดคล้องกับ การขับเคลื่อนและการพัฒนาไทยไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ บนพื้นฐานของเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว BCG Model นะครับของไทยนะครับ นอกจากนี้ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันเนี่ยนะครับยังมีการจัด กิจกรรมจับคู่ธุรกิจนะครับ Business Matching นะครับ เพื่อให้ภาคเอกชนของทั้งสองฝ่ายได้มีโอกาสพบปะหารือกันนะครับ ดูลู่ทางสำรวจลู่ทางกันในเรื่องการทำการค้าการลงทุนนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้มีบริษัทซาอุดิอาระเบียสนใจเข้าร่วมกิจกรรมถึงมากกว่า110 บริษัทครับ ในระหว่างการเสวนาการ สัมมนา การลงทุนนี้นะครับยังมีการแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจนะครับระหว่างสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกับหอการค้าซาอุดิอาระเบีย รวมทั้งระหว่างบริษัทเอกชนของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น Gulf Energy นะครับ Indorama Ventures สยามซีเมนต์กรุ๊ปหรือ SCG นะครับกลุ่ม Minor นะครับ กับกระทรวงการลงทุนซาอุดิอาระเบียและบริษัทเอกชนซาอุดิอาระเบียอีก4ฉบับนะครับ ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นสักขีพยานนะครับ ร่วมกับฝ่ายรัฐมนตรีลงทุนด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรียังได้เข้าร่วมพิธีเปิดงาน Thailand Halal Food Festival 2022 นะครับที่ตลาด ไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับชื่อว่าลูลูนะครับในห้างสรรพสินค้าในกรุงริยาดซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมการเปิดตลาดผลิตภัณฑ์ฮาลาลของไทยในซาอุดิอาระเบียนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและคณะได้ศึกษาดูงานที่เมืองอัลอูลา ซึ่งเมืองอัลอูลานี่เป็น อุทยานประวัติศาสตร์แหล่งอารยธรรมนะครับมีอายุมากกว่า 3,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ รัฐบาลซาอุดิอาระเบีย มีนโยบายที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับโดยประกาศ อัลอูลา Vision นะครับหรือว่าวิสัยทัศน์อัลอูลา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Saudi Vision 2030 นะครับซึ่งเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่นะครับสร้างแหล่งท่องเที่ยวนะครับเขตอนุรักษ์ธรรมชาติในพื้นที่นะครับ นอกจากนั้น ท่านรองนายกรัฐมนตรียังได้และคณะนะครับยังได้เดินทางไปที่นครเจดดานะครับเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำและกิจกรรม จับคู่ธุรกิจนะครับซึ่งคราวนี้จัดโดยสภาหอการค้าเจดดาและมักกะนะครับ โดยมีนักธุรกิจไทยเข้าร่วมกว่า38บริษัท จาก14สาขานะครับมีนักธุรกิจจากเจดดาและมักกะเข้าร่วมกิจกรรมถึง73บริษัทนะครับ นครเจดดาเป็นศูนย์กลางการค้าที่ใหญ่ที่สุดของซาอุดิอาระเบียนะครับประเด็นที่กลุ่มธุรกิจไทยและซาอุดีมีความสนใจร่วมกันนะครับก็คือด้านการท่องเที่ยว ด้านการบริการและสุขภาพ ด้านธุรกิจการชะลอวัยนะครับศูนย์ดูแลสุขภาพพลังงานสะอาดนะครับ วัสดุก่อสร้าง ห่วงโซ่อุปทาน และดิจิทัลนะครับ ในวันต่อมาในวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ คณะท่านรองนายกรัฐมนตรีและภาคเอกชนทั้งหมดนะครับได้ไปเยี่ยมชม King Abdullah Economic City นะครับซึ่งอยู่นอกเมืองเจดดานะครับเป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญครับในภาคตะวันตกของซาอุดิอาระเบีย เป็นหนึ่งในโครงการเมกะโปรเจกต์นะครับตามนโยบายวิสัยทัศน์ซาอุดี 2030 นะครับ เพื่อสำรวจศักยภาพและลู่ทางที่จะลงทุนด้านการท่องเที่ยว การบริการและการโรงแรมนะครับ ผลลัพธ์ที่สำคัญของการเยือนก็คือการสร้างโอกาส ในการสนับสนุนความร่วมมือด้านต่างๆ ประเด็นแรกครับ เรื่องของแรงงาน ซาอุดิอาระเบีย กำลังมีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ตามแผนงานพัฒนาเมืองทำให้มีความต้องการแรงงานสูงถึงกว่า 200,000 คนในภาคธุรกิจก่อสร้างและงานบริการนะครับ ส่วนที่ 2 ด้านการเกษตร ซึ่งไทยกำลังประสบปัญหาขาดแคลนปุ๋ยเคมีนะครับ จากสืบเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เสนอขอซื้อปุ๋ยเคมีนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การลงทุนของซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ตอบรับนะครับว่าขณะนี้ยังมีหลายประเทศที่ติดต่อขอซื้อปุ๋ยจากซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าซาอุดิอาระเบียจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับประเทศไทยก่อนนะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยทาง สมาคมปุ๋ยนะครับ แล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกำลัง นัดหารือกันออนไลน์นะครับกับ เจ้าหน้าที่ของฝ่ายซาอุดิอาระเบียนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการประสานงานนะครับ ประเด็นที่ 3 เป็นเรื่องของด้านอาหารนะครับ มีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าอาหารฮาลาลจากไทยนะครับ ถึง 2,000 ถึง 3,000 รายการ อันนี้แสดงให้เห็นนะครับว่าคนซาอุดิอาระเบียนิยมอาหารไทยค่อนข้างมาก ภาพลักษณ์ของการรับรองฮาลาลของไทยค่อนข้างเป็นที่ชื่นชอบนะครับการปรับความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ มีผลสนับสนุนที่สำคัญสร้างความสนใจต่อชาว ซาอุดิอาระเบียนะครับนอกจากนี้ซาอุดิอาระเบียยังมีความสนใจในทุเรียนของไทยเป็นอย่างมากนะครับ ประเด็นที่ 4 เรื่องของด้านอุตสาหกรรมยานยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอันนี้กลุ่มธุรกิจซาอุดิอาระเบียก็สนใจที่จะมาศึกษาดูงาน ที่โรงงานนะครับที่ประเทศไทยนะครับ ด้านที่ 5 เป็นเรื่องของการด้านวัสดุก่อสร้างครับซาอุดิอาระเบียมีแผนการขยายเมืองมีโครงการก่อสร้างนะครับก็มีความต้องการสินค้าประเภทวัสดุก่อสร้างจำนวนมากนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสของผู้ส่งออกนะครับ วัสดุก่อสร้างในประเทศไทยครับ เรื่องที่ 6 ยังมีเรื่องของการด้านบริการทางการแพทย์ ทางด้านสุขภาพนะครับภาคธุรกิจของซาอุดิอาระเบียนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสนั่งทานข้าวคุยกับนักธุรกิจซาอุดิอาระเบียนะครับทางด้าน wellness นะครับทางด้าน สุขภาพนะครับเขาก็มีความสนใจนะครับ ที่จะเรียนรู้มีความร่วมมือนะครับกับผู้ประกอบการทางด้านที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยอย่างยิ่งนะครับ เขาก็สนใจนะครับที่จะเดินทางมาประเทศไทยเพื่อมาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กับกลุ่มโรงพยาบาล ธุรกิจการแพทย์และสุขภาพของไทยนะครับ อีกด้านหนึ่งที่สำคัญคือด้านการตรวจตรงตาหรือวีซ่าเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องในหลักการที่จะ จัดให้มีการจัดทำการตรวจตรงตาการ ยกเว้นการตรวจตรงตาวีซ่านะครับหรือสำหรับหนังสือเดินทางทูตและราชการระหว่างกันนะครับนอกจากนั้น ฝ่ายซาอุดิอาระเบียก็รับที่จะไป พิจารณาดำเนินการในเรื่องการให้ความช่วยเหลือคนไทย800 คนที่อยู่ในซาอุดิอาระเบียที่อยู่เกินกำหนดวีซ่านะครับของในซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับ จากการพูดคุยนะครับภาคเอกชนไทยก็ให้ความเห็นนะครับว่าการไปเยือนซาอุดิอาระเบียครั้งนี้เนี่ย มีเกินความคาดหวังนะครับแล้วก็ประทับใจอย่างมากภาครัฐและภาคเอกชนของสองฝ่ายนะครับเรียกได้ว่าจะใช้คำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงลงทุนของซาอุดิอาระเบีย ท่านบอกว่าทั้งสองฝ่ายมีความกระหายนะครับที่จะเรียนรู้ที่จะส่งเสริมมีปฏิสัมพันธ์ ระหว่างกันเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มีความกระตือรือร้นมีความตั้งใจ ที่ทำให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยในยุคหลังโควิด -19 ด้วยครับ ข่าวประเด็นที่ 3 เป็นเรื่องการผลการประชุมนะครับในช่วงนี้ก็ยังเป็นเราเพิ่งเสร็จสิ้นนะครับการประชุมเจ้าที่อาวุโสเอเปกนะครับหรือว่าซอม2และการประชุมที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้หยุดพัก1วันนะครับแต่ซอม2สำเร็จลงเรียบร้อยเมื่อวานนี้นะครับการประชุมเจ้าที่อาวุโสเอเปกครั้งที่2นะครับ ที่ผ่านมานะครับเสร็จสิ้นเมื่อวานนี้ มีผู้เข้าร่วมการประชุมทั้งแบบ physical นะครับทั้งแบบกายภาพแล้วก็แบบออนไลน์ประมาณ 1,200 คนนะครับจาก 21 เขตเศรษฐกิจนะครับทุกเขตเศรษฐกิจเข้าร่วมนะครับ ที่ประชุมได้สานต่อการขับเคลื่อนหัวข้อหลักการเป็นเจ้าภาพของไทยนะครับ Open Connect Balance นะครับมุ่งฟื้นฟูเศรษฐกิจในยุคหลังโควิด -19 นะครับเพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับและก็หาแนวทาง รับมือความท้าทายทางเศรษฐกิจระลอกใหม่นะครับที่สั่นคลอน นะครับ มีผลส่งผลกระทบทั้งเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะครับความมั่นคงด้านพลังงานห่วงโซ่อุปทานของโลกนะครับ ผลลัพธ์ของการประชุมมี 3 เรื่องครับ เรื่องแรกคือการเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจนะครับไทยตั้งเป้าหมายนะครับที่จะนำประเด็นความตกลงเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกหรือว่า FTAAP นะครับ มาหารือใหม่นะครับในบริบทยุคหลังโควิด -19 นะครับที่ประชุมซอม2เห็นพ้องให้เอเปกจัดทำแผนงานเพื่อสานต่อการหารือเรื่อง FTAAP อย่างต่อเนื่อง และเตรียมความพร้อมของสมาชิกเอเปก เพื่อเข้าร่วมความตกลงในอนาคตนะครับ ผลลัพธ์ที่ 2 คือเรื่องของการเชื่อมโยงในทุกมิติ หรือว่า connectivity นะครับ ไทยมีเป้าหมายที่จะฟื้นฟูการเดินทางในเอเปกนะครับให้สะดวกและปลอดภัยนะครับซึ่งจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวนะครับที่ประชุมซอม2เห็นพ้องกันให้เอเปกเดินหน้านะครับตามข้อเสนอของไทย เพื่อทำให้การตรวจสอบเอกสารประกอบการเดินทางข้ามพรมแดนเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งต้องมาด้วยการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางเทคนิคของใบรับรองการฉีดวัคซีนระหว่างกันนะครับตามเป้าหมายภายในเดือนสิงหาคม 2565 นะครับ ที่ประชุมยังเห็นพ้องให้เอเปกมีหลักการร่วมกันเพื่อนำไปสู่การยอมรับใบรับรองการฉีดวัคซีนในภูมิภาคตามความสมัครใจของเขตเศรษฐกิจเอเปกนะครับ ประเด็นที่ 3 ที่ประชุมเห็นพ้องนะครับที่จะสร้างสมดุลในเรื่องของการสร้างสมดุลในทุกด้านเนี่ย ไทยได้เสนอการจัดทำเอกสารระดับผู้นำนะครับภายใต้ชื่อที่เราเรียกว่าเป้าหมายกรุงเทพ เรื่องเศรษฐกิจ BCG นะครับ เพื่อกำหนดเป้าหมายและทิศทางการขับเคลื่อนความยั่งยืนในภูมิภาคนะครับที่ประชุมได้แลกเปลี่ยนความเห็น ต่อประเด็นเป้าหมายและแนวทางการดำเนินงานในร่างเอกสาร นี้นะครับเพื่อที่จะพัฒนาและนำเสนอให้ที่ประชุมผู้นำเอเปกนะครับที่จะเกิดขึ้นที่กรุงเทพในเดือนพฤศจิกายนนี้รับรองต่อไปนะครับ การประชุม2 นี้นะครับเป็นก้าวสำคัญที่ไทยได้ขับเคลื่อนการเป็นเจ้าภาพเอเปกมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ซึ่งไทยจะยังคงเดินหน้าสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมตามแผนนะครับเพื่อสร้างภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่เปิดกว้างเชื่อมโยงและสมดุล สำหรับคนไทยและทุกคนในภูมิภาคเอเปกนะครับ สำหรับรายการบันทึกสถานการณ์และก็ MFA Update นะครับเมื่อวานนี้ รายการบันทึกสถานการณ์ทาง FM 92.5 นะครับภาษาไทยได้สัมภาษณ์ผอ.กองส่งเสริมเศรษฐสัมพันธ์และความร่วมมือนะครับผอ.ราชาอารีภักดิ์กรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศในหัวข้อไทยเป็นประธาน BIMSTEC ในปี 2515 นะครับคือปีนี้เราเป็นประธาน BIMSTEC ด้วยนะครับเราสวม2หมวกเลยนะครับรายการสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube MFA Thailand Channel ครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ท่านกงสุลใหญ่นะครับ ท่านเอกอัครทูตขออภัยนะครับเอกอัครทูตณกรุงไนโรบีนะครับนางสาวศศิริศตันกุลรัตน์นะครับได้ออกอากาศทาง MFA Update FM 88 เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในหัวข้อ Africa Day นะครับ สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง MFA Thailand Channel เช่นเดียวกันครับ สำหรับรายการเวทีความคิดเย็นเมื่อวานนี้นะครับเวลา 20:30 น.ผมได้ออกทางรายการ ช่วงสายตรงจากกต.นะครับในหัวข้อไทยในเวทีโลกปี 2565 ผลการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษนะครับยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับประเด็นสำคัญในการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสามารถรับชมย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษ ทาง MFA Thailand Channel ครับ บทส่งท้ายครับของสัปดาห์นี้ขอนำท่านไปชมภาพสวยๆจากสถานเอกอัครทูตณกรุงปารีสนะครับซึ่งตัวอาคารทำเนียบนี้สูง 5 ชั้นครับภายในก็ประดับด้วยภาพและของตกแต่งแสดงถึงประวัติศาสตร์ไทยนะครับตั้งแต่สมัยภาพราชทูตสยามนะครับถวายพระราชสาร แด่จักรพรรดินโปเลียนที่3นะครับที่พระราชวังนะครับฟองเตนเบลอนะครับเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่นำมาฝากกันนะครับเป็นความภาคภูมิใจนะครับของพวกเราชาวกระทรวงการต่างประเทศและของพี่น้องคนไทยนะครับที่เรามีทรัพย์สินนะครับที่อยู่ในสถานเอกอัครทูตสถานกงสุลใหญ่ทั่วโลกนะครับ ถ้าดูทางคำถามหรือว่าความเห็นนะครับทาง Facebook นะครับการประชุมประเทศไทยเลือกที่จะ มีสันติภาพแต่ยังไม่เข้าประเด็นเกี่ยวกับการค้าใดๆทั้งสิ้นดังนั้นจะเห็นได้ว่าประเทศไทยจะต้องสอบผ่านการทำงานทั้งหมดก่อนที่จะเริ่มเกี่ยวกับการค้านะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับก็บอกว่าภูมิใจมากที่หน่วยงานขยายความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียและสหรัฐนะครับ สันติภาพสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจการค้าได้ด้วยนะครับเขาจับมือด้านการค้าชัดเจนแน่นมากในทริปนี้นะครับต้องขอขอบคุณในความเห็นนะครับจากผู้ติดตามรับชมทาง Facebook Live นะครับของกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านสามารถมีความเห็นได้นะครับสามารถ มีคำถามได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเห็นนะครับเราก็มุ่งมั่นครับสร้างความพัฒนานะครับสร้างความ รุ่งเรืองให้กับประเทศไทยแล้วก็ประเทศแล้วก็ในภูมิภาคของเรานะครับเดินหน้าสร้าง ผลงานสร้างทำงานเพื่อประชาชนให้เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นนะครับท่านสามารถติดตามการแถลงข่าวนะครับแล้วก็ข้อมูลจากประเทศไทย จากกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับ ตามที่จะขึ้น หลังการแถลงข่าวนี้นะครับ มีคำถามนะครับคนไทยสามารถเดินทางไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียได้เดือนไหนอันนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบแล้วเดี๋ยวขอ ตอบกลับนะครับ ในวันนี้ก็จบ สิ้นการแถลงข่าวนะครับ ในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านในการติดตามครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ
กว่า 33 ปีเอเปกไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่ออนาคตเศรษฐกิจที่เปิดกว้างเชื่อมโยงและสมดุล
ไม่หยุดเปิดรับโอกาสใหม่ๆเพื่อช่วยผลักดันการค้าการลงทุนไปสู่ระดับโลก
ไม่หยุดเพื่อรับนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเพิ่มผลผลิตและสร้างความยั่งยืน
ไม่หยุดเปิดสู่การค้ารูปแบบใหม่เพื่อปรับตัวไปกับความเปลี่ยนแปลง
ไม่หยุดเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคเข้าหากันและปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด
ไม่หยุดเชื่อมโยงโอกาสใหม่ๆกับวิถีชีวิตแบบใหม่
ไม่หยุดเชื่อมโยงดิจิทัลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อสร้างความเติบโตที่ยั่งยืน
ไม่หยุดเชื่อมโยงเทคโนโลยีเพื่อสุขภาวะที่ดีและเศรษฐกิจที่ก้าวไปข้างหน้า
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมแปรรูปอาหารเพื่อลดขยะ
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสร้างสมดุลให้อนาคตที่ยั่งยืน ของพวกเรา
เพราะเราไม่เคยหยุดมุ่งมั่น เพื่อวันข้างหน้าที่ดี วันนี้เราจึงพร้อมเปิดกว้างทุกโอกาส เชื่อมโยงในทุกมิติ และสร้างสมดุลในทุกด้าน